สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ งง พอดีใส่เสื้อตัวเก่าก็เลยงงๆ วันนี้คุณสุ ใส่เสื้อตัวเก่าเพราะว่าคุณสุต่อแขนใน เป็น3ชั้นก็เลยใส่ให้ดู ใส่ต่อแขนเป็น3ชั้นใช่ไหมคะก็เลยใส่ให้ชม วันนี้คุณสุอัปเดตเนาะ ก็ สุขภาพดีขึ้นนะคะ ทานข้าวได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องให้ออกซิเจน เดินได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเซเซอยู่ถือไม้อยู่ เหนื่อยน้อยลงสำหรับเช้านี้นะคะอัปเดต ใส่มุก วันนี้ใส่มุกให้ชม นะ มุกแท้มุกเลียงค่ะ สวยนะคะสีเทา คนเจอ คือชอบมุกค่ะ ชอบมุกชอบเงิน ชอบนาฬิกาแต่ไม่ชอบทอง ไม่ชอบทองไม่ชอบเพชรไม่ชอบสิ่งที่มัน หรูๆ โอเค วันนี้เนาะ คุณสุเสร็จตัว 100% นะคะ สำหรับ ดอกพิกุล แขน เขาเรียกอะไรนะคะ พัดซ้อนหรือเกล็ดพญานาคนะ เสร็จ 100% นะคะ เสร็จ 100% ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้าง สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย นะคะ สีม่วงก็สวยแขนก็สวยค่ะแขนก็จะเป็นซ้อนกันนะคะเป็นเกล็ดมัจฉา เขาเรียกเกล็ดมัจฉา มันจะซ้อนกันถ้าเกล็ดพญานาคก็จะเป็น อีกลายหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะแต่คุณสุก็จะเรียกม่วงๆสุดอะนะคะ สวยมากค่ะ ถ้าใส่เข้าไปนะคะ ไปงานแต่งได้สบายเลย ไปงานหรูๆของคุณสุที่ใส่ตัวเก่าเพราะว่าคุณสุเพิ่มตรงนี้เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้นตอนแรกคุณสุ2ชั้นใช่ไหมตอนแรกชั้นเดียวนะ <laughs> ไปทีละชั้น เพิ่มเหมือนลูกค้าแหละทีละชั้น ดีนะไม่ได้เสียตังค์ให้ตัวเองทีละร้อย เพิ่มฟรี เพิ่มฟรี โอเค จะใส่ วันนี้จะใส่ สีม่วง สีม่วง พม่านะคะวันนี้สุก็ใส่ผ้าถุงสีม่วงพม่านะคะ สมัยแต่ก่อนเป็นลายนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะขอตั้งขยับ กล้องแป๊บนึง ก็อันนี้ก็คือ ลายพม่าอันนี้เขาเป็นลายใหม่ล่าสุดเขาก็จะเป็นลายนี้แต่ก่อนก็เป็นลายนี้นะคะแต่ก่อนสุก็ขายลายนี้อันนี้เป็นม่วงดำไม่มีเลยนะคะหมดแล้วขายนานแล้ว นะคะแขนสามชั้นก็ดูเก๋ขึ้นนะคะใส่ให้ชมใส่ให้ถักเมื่อเช้าถักให้ชมนะคะ อันนี้ก็ 100% นะคะ 100% เสร็จ 100% ก็เลยต้องอัปเดตให้ชม นะคะ มันสุ หน้าบวม แต่ผอมเท่าเดิมหน้าบวมเพราะยา ดีเหมือนกันไม่ต้องฉีดโอท็อปแล้ว คิดในแง่ดี เหมือนพระท่านบอกว่า ลูกศิษย์ไป ลูกศิษย์ เขามานิมนต์ท่านนะฮะท่านก็เป็นอรหันต์นะ นิมนต์ท่าน เพื่อไปฉัน เพล ปรากฏว่า ขับไป รถเสีย รถเสีย ก็ต้องช่วยกันเข็นพระต้องลน พระบอกว่าดีเหมือนกัน จะได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายนาน พอไปเอง เข็นเสร็จแล้วไป เลยเพล แต่ว่า ก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันอดสักมื้อ คือดีเหมือนกันนะก็คิดในแง่ดี นะคะนะ ไปไม่ทัน เลยเพราะว่าท่านฉันเมื่อเดือนนะ ก็เลยก็ฉันไม่ได้ ก็ดีเหมือนกัน ได้ดื่มน้ำปานะอย่างเดียว นะคะสวยไหม สวยนะ คือทุกอย่างคิดในแง่ดีนะคะคิดในแง่ดีแล้วมันจะดีเองนะคะพูดดีทำดี พูดดี พูดดีทำดีคิดดีสามอย่างนี้คือจบนะคะ คุณสุจะพูดเรื่องอะไรเขาบอก เดี๋ยวธรรมะแทรกเดี๋ยวเสื้อนะคะ สวยค่ะ สุอยากโชว์ค่ะ นะคะ ของคุณ อะไรเอ่ย จำบ่ได้ ช่วยจำหน่อย สมคิดเหรอคะของคุณสมคิดเนาะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมา นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง เป็นสมคิดนะเดี๋ยวแพ็คให้ <laughs> เดี๋ยวแพ็คให้เนาะ รอแพ็ควันนี้ค่ะเดี๋ยวให้แอดมินลูกชายตื่นก่อนเนาะ <laughs> วันนี้พูดเบาๆ พูดเบาๆเพราะว่าไม่ได้ขายของ <laughs> ไม่ได้ขายอะไรนะคะ ส่วนเสื้อกะปินะคะ เสื้อกะปินุช ตัวนี้ นะคะคนใส่สุดใส่ผ้าถุงให้ นางก็คือ มังคุดนะคะ ตัวนี้ยาว คอกลมนะคะ ยาว25ค่ะ ใครคนยาวนะคะ คุณสุดลดเหลือ 1,500นะคะ สีสวยนะคะใส่ซับใน แขน ถ้าอยากแขนอยากต่อก็เพิ่ม100นะคะเป็น2ชั้น3ชั้นก็ว่ามา <laughs> นะคะเดี๋ยวทำให้นะคะ ทำแขน เป็นชั้นให้นะคะ แขนตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ19แล้วค่ะถ้าต่อก็ต่อได้ดอกเดียวนะคะถ้ายาวนี้ก็ไม่สวยนะคะก็เป็น21ถ้าต่อแขนนะคะ <laughs> ลดให้ 1,500นะคะปกติ 1,800เนาะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้ อก ประมาณ40ค่ะ40 41 42ประมาณนี้นะคะใส่ได้นะคะสีก็สวยสีก็ซอฟค่ะ นะคะ สวยมากนะคะ ลดเหลือ 1,500ค่ะคอกลมใส่เข้าไปกลมได้สวยค่ะวันนี้คุณสุใส่คิตตันนะคะ คิตตันขาวกับน้ำตาลก็เข้ากับนางนะคะ ส่วนนางสีม่วงคุณสุใส่ มุกดำขาวนะคะ มุกดำขาวก็เข้ากับนาง นะคะ ก็สวยดี นะคะ